เอาวอนไปรุ่นสมุทรปราการซะหน่อยฮะ โมชีมาดึกอย่างรอมันทาบ่บากอย่างนามันเกยกันเริกเมื่อจับตุงกีทาอ้อยเจือตามเกลือนอ้อยมีอันกำเนิดขึ้นแจรัวสีว่าเรื่องปลอสไรอ้าวสมัยสอบไงมอเตอร์ไซค์จีรัวแต่แค่นี้รัวเมียนตอกจูรัวเมียนตอกเจียตัวเรื่องคนนี้นอนไว้เลียนองหาสักคนกลางอยู่มันคือจีทาแต่ตัวเพอสราตามสลาทางเขายบตรอดปันนาแตรกลูแตรกพอเดินตอกกับปองกาวโคยมันเดือโคยมันเนี่ยไป โมเชียมาดึกอย่างรอมันทาบาบากอย่างนามันเกยกันเริกเมื่อจับตุงกีทาอ้อยจื้อตามเกลือนอ้อยมีอันกำเนิดขึ้นเจรัวสีว่ารูปรอสไรอ้าวสมัยสับไงเห็นมอเตอร์ไซค์จีรัวแต่แค่นี้เรือเมียนตอกจูเรือเมียนตอกเจียเกิดตัวเรือนคเนียนอนเวเลียนองทาสักคนคลังอยู่มันคือจีทาแต่ตัวเพอสราตามสลาทางเขายบตรอดปันนาแตรกลูแตรกทองกับตอกกับปองกาวโพยมันเดือโพยมันเนี่ย สาวผัวเพอหน้าเวทีส่งเสียง เอาเอาเฮ้เฮ้ ไป
โยไปโยไป
สาวผัวเพลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรวันนี้บ้านรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้อะขอมีเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบางเถิดนะมาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเอ๊ะมา ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ป้าสาวโสด ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงน้อยแรงบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นละนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยังอย่าให้อย่าด่านินทาลูกภัยขอมีสุขใจ
หุย
สักวันเถิดนะยังรักโลกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆอ้าเมื่อยตายแท้แท้มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจังคอยออกอาการสุขก็เพื่อนำกันมาเด้อมาโม
หุย เฮ้ย เฮ้ย โยไปโยไปเฮ้ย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 
สาวสาวยั่วไว้เด้อ โอ้โห ไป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 
โชว์สเต็ปฮะเฮ้ย หุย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 
ใครอยากมีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว สาธุขอให้ได้ขอให้โดน ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยแรงบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นละนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยามอย่าให้อย่าด่าอานินทาโลกภัยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆอ้าเมื่อยตายแท้แท้มันมีทางแก้ก็คือสุขเงียบยกก่อนจากเป็นจังคอยออกอาการสุมหัวเพลอนำกันมาเด้อมาโมนชมรมหัวเพลอนำกัน มาเด้อมา
โอ้ เตรียมตัว
ขายของขายของ โอ้
มันเสีย
โอ้เกิน
ยืนตรงบ่ได้เด้
เสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ โอ้โหสุดยอดกันทุกท่านเลย
ครับผม
นะคะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆขอบคุณพี่ออด้วยขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยขอบคุณแม่แอนนาด้วยนะคะที่โอกาสกับพวกเราสองคนนะคะเอ่อสิได้ไปงานต่อเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไซก็บอกพี่น้องแน่
ครับ อยู่อันว่างหน่อยอยุธยาผุนพี่น้องเอ้ย
ไกลอยู่เนาะแต่ว่าคันพี่น้องอยากไปให้กำลังใจก็ไปได้นะคะที่ลาขาเจอกันเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยขอบคุณพี่พี
ครับ
เอฟ ซี จาก ของพี่ลำไยทองคำพี่ฟอนสิทธิชัยแล้วก็พี่โชคด้วยแล้วก็น้องๆศิลปินไหทองคำด้วย
ครับผม ใช่ฮะ
นะคะขอบคุณมากๆเดี๋ยวอ่ะส่งต่อศิลปินท่านต่อไปกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับ